ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้น้องๆว่างทั้งหมด สิบ ตัวค่ะ ทุกคน เข้ามาดูน้องๆได้นะคะ น้องๆอยู่บางนากมสิบสองนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง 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 สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ถ้าใครไม่ว่างมาก็มีบริการส่งนะคะ มีค่าส่งนะทุกคน ใกล้ไกลไปได้หมด ไปทุกจังหวัดเลยจ้า ตาเอกระตุกจึงจึงจึงเลยไม่อ้วนจังเลยจะไม่อ้วนจังเลยอะเราอะอ้วนจุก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 น่ารักน่ารัก อืมว่าไงลูก คนหล่อเอ้ยคนหล่อคนหล่อ คนหล่อของมือคนหล่อของมือ อยากออกกล้องอยากออกกล้องครับทุกคนสวัสดี เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง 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 สี่ ห้า ห้า สี่ น้องๆอยู่บางนานะคะสวัสดีครับ ตัวเมียจะออกครีมครีม ตัวตัวตัวผู้จะออกขาว อ่าเกือบแล้ว นี่ตัวเมียนะคะ ขึ้นมาขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเก่งแล้วแล้วขึ้นมาขึ้นมาตัวเมียค่ะ สวยนะตัวนี้ ขนดีดี ตัวเมีย อืมกล้าหาญกล้าหาญขนตุ้มตุ้มเลยเนี่ยขนตุ้มมาก อันนี้ตัวเมียนะ ตัวเมีย โอ้โห ขนสะบึ้มมาก ดูดูดู <laughs> น่ารักตัวเนี้ยสวย เป็นตัวเมียที่แบบว่าสวยมาก อ่ะ นั่งก่อน ดูขนดิ โอ้โหออกนวลๆนะขาวครีมครีมนวลๆตัวเมีย มาถ่ายรูปยากนะ <laughs> ทำหูลู่ ชอบทำหูลู่ มีหูนะถ้าหูลู่ทำหูลู่ครับ ถังหูลู่เหรอ ทำเป็นถังหูลู่ตัวเมีย สวยอะแนะนำให้ เพราะว่า น่ารัก เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะเนี่ย ดูขนดิเขียนขนดี น่ารักมาก ตัวเมียนะคะ ตัวผู้ครับ มาหันมาก่อนครับ หันมาก่อน ทำงาน ทำงานครับ ทำงานครับ ตัวผู้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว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 คนเก่งคนเก่ง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ มอมแมมไปหน่อย มอมแมมไปหน่อย แต่อร่อยนะครับ เฮ้ น่ารัก ตัวเมียค่ะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับ ตัวผู้นะครับ น้องเป็นผู้ชายนะครับ ตัวผู้ครับ เอ๊สวัสดี โอเคครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ไซส์เล็กขนฟูแน่นมาก หน้าสั้น เป็นผู้ชายนะครับ ตัวนี้เป็นผู้ชายครับ โอ้โห หล่อจัง โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกคน ตัวผู้ครับ <laughs> จุ๊น้อย จุ๊บูน้อย ตัวผู้นะครับ น่ารัก เป็น parti color นะคะ เป็นสีนี้ นี่ครับ น่ารัก อยู่เฉยๆไม่ได้ ไม่จับไม่ได้แล้วน้องวิ่ง ตัวผู้นะครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กดูชี้ ดูชี้ ไม่ชอบคนเลิกกัน ตัวผู้ครับ ขอบคุณนะครับ กุ๊ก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  ตัวนี้เมีย ตัวนี้ผู้ เป็น teacup ทั้งคู่นะคะ ตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียไซส์ teacup ค่ะ ไม่น่ารักอ่ะ ไม่น่ารัก ปล่อยมานะน่าตีเลย นะ อยู่ในแก้วน่ารักเพราะว่าเรียบร้อยดี <laughs> ออกมาน่าตีเลย ตัวที่นี้นะคะ เป็น teacup นะคะ ดูทรง ดูทรง ทรงสวยมาก นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ teacup นะคะ สีขาว teacup ไซส์เล็กนะคะ ซนนะคะ ตัวเมียค่ะ อ่ะ อย่าวิ่งนะ แป๊บหนึ่งนั่งก่อน นั่งก่อน อย่าเพิ่งวิ่ง <laughs> หน้านิ่งๆอ่ะดื้อจังเลย อืม อยู่เฉยๆเลย ตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตาสีฟ้าสวย ตาดำ นั่งนี่ฉี่สวย โอ้ย จืดจังไงยังไงจืดจังไงจืดจังไงจืดจังไงเยอะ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  สวัสดีครับ อันนี้เป็นผู้ชายนะครับ ตัวผู้ครับ น่ารักตัวเล็กนะครับ ดูเหมือนตัวใหญ่แต่จริงตัวเล็กมากนะครับ เท่ามือเอง ต้องซูม ซูมลูกค้าจะได้เห็นชัดๆความน่ารัก ไม่ไม่ดื้อ ไม่ดื้อครับ ไม่ดื้อนะครับ โอเคครับ อืม ไหนดูชี้เต้าหมีน่ารักไหมครับขอบคุณครับ อืมเฮ้ยเบบี้ ตัวผู้นะครับ ทำไมหล่อจังเลย เคิม สีสวยมาก ไซส์เล็กนะครับ ตัวผู้ครับ น่ารัก ยิ้มเก่ง
ปาร์ตี้นะคะ ตาสีฟ้า นี่เป็นตาสีฟ้า หล่อมาก
หล่อมาก หนีมาก นี่สีสวยด้วย ตาสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะ ขอบคุณมากคุณมากเลยนะครับ สีสวยเป็นปาร์ตี้ ตัวนี้ตาสีฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ตาสีฟ้าสวย หล่อมากครับ ตัวผู้นะครับ ไซส์จิ๋วนะครับ เป็น parti color นะคะ แฟนซีตัวจิ๋วนะคะ ที่ครับ ตัวผู้ครับ เด็กผู้ชายนะคะ เป็นตัวผู้อันนี้เป็น teacup ไซส์เล็กนะคะ จุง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  จุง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  นั่งเลยนั่งนั่งนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งชน ตัวผู้นะครับ ตัวผู้โอเคครับขอบพระคุณมากครับ